ฉันไม่เคยล้างมือหรือล้างเท้า ฉันโกหกนะคะ แล้วก็โทษคนอื่น แล้วฉันก็แซงคิวเสมอเลยค่ะ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย The Bad Seed เล่มนี้นะคะ จะพาเด็กๆไปรู้จักว่า Bad Seed เป็นใคร และทำไมเขาถึงชั่วร้าย บอกนิดนึงนะคะว่าเขาไม่ได้ชั่วร้ายตั้งแต่เกิดค่ะ ไปดูกันนะคะว่าอะไรคือจุดเปลี่ยน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่คือ Bad Seed Bad มากๆเลยค่ะ โอ้ ใช่มันเป็นความจริง เมล็ดพืชอื่นๆนะคะ ก็มองมาที่ฉันแล้วก็พูดว่า โอ้ นั่นมันเป็นเมล็ดพืชที่ so bad so bad ก็แปลว่าเลวร้ายชั่วร้ายมากเลยล่ะค่ะ พวกเขาคิดว่าฉันไม่ได้กำลังฟังอยู่นะ พวกเขาก็เลยพูดมาใหญ่เลย นั่นคือ bad seed แต่ว่าฉันได้ยินพวกเขานะคะ ฉันเป็นเมล็ดพันธุ์พืชนะคะ ที่หูดีมากเลย ฉันเลวร้ายแค่ไหนอะเหรอ เธอต้องการจะรู้ไหมล่ะ อันที่จริงแล้วฉันนะไม่เคยเก็บของเข้าที่เลย ฉันอะมาสายตลอด และฉันก็เล่าเรื่องตลกมันไม่ตลกเลย ฉันไม่เคยล้างมือหรือล้างเท้า ฉันโกหกนะคะ แล้วก็โทษคนอื่น แล้วฉันก็แซงคิวเสมอเลยค่ะ ฉันจ้องมองคนอื่นนะคะ ฉันถลึงตาใส่ทุกคน แล้วก็ตัดประโยคของทุกคนเลยนะคะ ฉันไม่เคยฟังใครเลย ฉันทำสิ่งที่แย่หลาย ๆ อย่างด้วย เธอรู้ไหมทำไม เพราะว่าฉันเป็น bad seed ไงล่ะ bad ชั่วร้ายมาก ๆ เลยนะ มันก็ช่วยไม่ได้ จริง ๆ ฉันก็ไม่ได้ชั่วร้ายนะ ฉันเกิดมาในดอกทานตะวันค่ะ ในทุ่งที่ไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ยแหละ ฉันมีครอบครัวใหญ่มากเลย ครอบครัว Seed Everywhere แล้วก็พวกเราก็มีความสุขมากเลย เราใกล้ชิดกันมาก ๆ ค่ะ แต่ว่าวันหนึ่งนะคะ ดอกไม้ก็ drop ลงค่ะ และก็มีคราดนะคะ มาเอาพวกเราเข้าไปอยู่ในถุง และทุกสิ่งก็มืดค่ะ และ ยักษ์ค่ะยักษ์ โอ้ ฉันนะคะ เกือบถูกกลืนเข้าไปในปากแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าฉันถูกกระเด็นออกมาเพียงเสี้ยววินาที แล้วก็ผ่านอากาศไปใต้ที่นั่งนะคะ เมื่อฉันตื่นขึ้นมาจากในที่มืดนะคะ ก็มาอยู่บนมันฝรั่งค่ะ ที่ฉันตกลงมา ฉันก็รู้สึกโอเคนะ แต่ว่าบางอย่างเปลี่ยนฉันไปค่ะ ฉันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ต่างออกไปแล้วนะ เพราะว่าฉันเป็น bad seed ค่ะ bad เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ชั่วร้ายมากเลย ฉันนะคะ stop smiling ก็คือไม่ยิ้มแล้ว แล้วก็ฉันเก็บตัวเองเข้าไปลึกมากๆเลยค่ะ ฉันไม่มีเพื่อนเลย และฉันก็ชั่วร้ายกับทุกคน ฉันไม่มีเป้าหมายนะคะ ฉันอาศัยอยู่ในกระป๋องโซดา ฉันไม่แคร์ใครเลยนะคะ จนกระทั่ง เร็วๆนี้นะคะ ฉันมีการตัดสินใจครั้งใหญ่ ฉันตัดสินใจว่าฉันจะไม่เป็น bad seed อีกต่อไปนะคะ ฉันพร้อมที่จะมีความสุขแล้ว I had to be a good ฉันพยายามอย่างหนักที่จะเป็นคนดี เมื่อเธอเคยเป็นคนชั่วร้ายมาก่อน ฉันกำลังพยายาม ฉันกำลังพยายาม ทุกๆวัน ชัวร์บางครั้งนะคะ ฉันก็ลืมที่จะเป็นผู้ฟัง ฉันก็มาสาย หรือว่าฉันก็กำลังทำสิ่งที่ไม่ดีในขณะที่ดูหนัง แต่ว่าฉันก็เริ่มพูดขอบคุณ พูดว่า please นะคะ ร้องขอแล้วก็ยิ้มค่ะ ฉันเปิดประตูไว้ให้สำหรับคนอื่นนะคะ บางครั้ง และแม้ว่าฉันก็บางทีฉันก็ยังรู้สึกชั่วร้ายบางครั้งนะคะ แต่ว่าฉันก็รู้สึกดีค่ะ ที่มัน mix นะคะ ระหว่างสิ่งที่ดีกับสิ่งไม่ดีค่ะ ฉันก็กำลังพยายามต่อไป แล้วก็คิดต่อไปนะคะ บางทีฉันอาจจะไม่ได้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ชั่วร้ายอีกเลย เฮ้ย ดูนั่นสิ นั่นมัน bad seed อ๋อ จริงๆ แล้วตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยแย่แล้วนะ ฉันได้ยินว่าอย่างนั้นค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ